สอนไม่เหมือนกัน วันนี้นำนะครับสุภาษิตคำพังเพยมาฝากนะครับ ภาษาอังกฤษว่า let sleeping dogs lie แปลตามศัพท์เลยลูกแปลว่า let แปลว่าอนุญาตนะลูกนะ อนุญาตให้สุนัขที่กำลังนอนอยู่นั้น ให้นอนต่อไปเถอะนะครับ sleeping dogs ก็คือสุนัขที่กำลังนอน lie ก็แปลว่านอนนะครับ lie ให้นอนต่อไป แปลเป็นสำนวนสุภาษิตไทยตรงกับความหมายที่ว่า อย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยน นั่นก็หมายความว่าสุนัขนอนหลับอยู่อย่าไปแย่มันนะครับ ไปแย่สุนัขหลับๆอยู่อาจจะตื่นขึ้นมากัดเอาได้ ก็เลยความหมายว่าอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนนะครับ โอเคนะ วันนี้ก็จบด้วยสำนวนสุภาษิตที่นำมาฝากนะครับ ก็มีอีกแค่ห้าสิบหก ห้าเจ็ด ห้าแปดนะครับ อีกสองการไลฟ์สดนะครับสองครั้งเท่านั้นก็จะจบบทที่ห้าซึ่งเป็นการจบภาคเรียนที่หนึ่งนะครับสำหรับการสอน คุณครูก็จะเตรียมเอกสารไว้สอนเทอมที่สองเตรียมเอกสารเสร็จเมื่อไหร่คุณครูก็จะมาไลฟ์สดนั้นติดตามต่ออีกสักสองครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นให้นักเรียนดูเทปย้อนหลังนะครับ ผมวันนี้ก่อนที่จะจากกันนะครับนะครับ ตามด้วยสโลแกนในเพจของคุณครูว่าภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ วันนี้คุณครูทำภาพรู้สึกว่าจะเห็นได้ชัดดีนะครับ เวลายกมือนะก็เลยทำภาพให้มันไกลไปหน่อย ให้ไกลหน่อยจะได้ไม่จะได้เห็นมือชัดเจนว่านะครับภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจน่าจะเห็นชัดแล้ววันนี้ คือความหมายของครูสัญลักษณ์แบบนี้คือตอนแรกนะครับ ที่ยังไม่มาเรียนกับครูอาจจะยังเข้าใจผิดผิดถูกถูกหรือเข้าใจไม่ละเอียดนะครับ พอมาเรียนก็อาจจะเข้าใจละเอียดขึ้นซึ่งคุณครูก็ทำสัญลักษณ์เป็นอย่างนี้ เออ น่าจะเห็นนะ เป็นภาษาอังกฤษบอกว่านะครับ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคนะครับบายบายทุกคนนะครับ Have a good luck. Have a good dream. See you in the classroom นะครับ บายบาย
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.